สวัสดีครับ มาตามนัด by นัทคาร์ครับผมวันนี้มาเจอพี่อึ่งอีกแล้วครับ วันนี้พี่อึ่งนะ เอารถ VIP ครับเป็นโฟล์คาราเวลครับคันนี้ถือว่าโอเคเลยรถนะอยู่ตอนนี้อยู่ลำดับที่ 2 ครับ รถปี 2011.2014 ใหม่วิ่งไม่เยอะครับคันนี้นะฮะน่าใช้ตัวรถสีขาวครับ ด้านหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับมาพร้อมกับตัว daylight นะครับผมเพียงตั้งไว้เนี่ย 619,000 บาท ใครที่คิดว่าแพงเกินไป อยากจะต่อรองราคาลองยกหูขึ้นมาโทรดูครับนะราคาไหนที่พี่อึ่งปล่อยได้นะฮะพี่อึ่งพร้อมที่จะแบ่งปันให้ครับสำหรับคนที่ชื่นชอบโฟล์คาราเวลคันนี้ครับ เดี๋ยวพี่พามาดูภายในครับ ว่าจะสวยขนาดไหนครับ ภายในเนี่ยลูกค้าเนี่ยนะฮะทำมานะฮะทั้งคันเลย ภายในเปิดออกมาเนี่ยร้องว้าวเลยนะฮะเอาเดี๋ยวมาเปิดดูครับว่าภายในจะสวยขนาดไหนครับผมนี่ครับภายในของเขานะฮะ สวยมากๆครับโอ้โหดูเอาครับ นี่นะภายในของเขาจะเป็นเฉดสีสีนะน้ำตาลนะฮะสีหรือว่าสีส้มนั่นเองนะฮะนี่ครับใหม่ๆเลยนะฮะตัวเบาะเบอะเนี่ยก็คือทำมาใหม่เรียบร้อยเลยนะฮะคันนี้มาพร้อมนะฮะกับเลขไมล์ของเขาเนี่ยนะฮะ148,546 กิโลมาพร้อมกับเกียร์ออโต้เกียร์ของเขาเนี่ยสามารถเล่นแบบ Tiptronic ได้ มาพร้อมกับหน้าจอที่เปลี่ยนมาใหม่ เป็นหน้าจอแบบ Android นะฮะเชื่อมกับมือถือได้ฟังเพลง YouTube ได้สบายเลย แล้วที่สำคัญครับตัวเบาะนะฮะตรง VIP นะฮะนี่ครับเป็นระบบเบาะไฟฟ้านะฮะไม่ว่าจะเป็นแถวที่ 2 และก็แถวที่ 3 นะฮะเป็นเบาะไฟฟ้าเลยไม่ว่าจะเป็นตัวพนักพิงนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวดันหลัง ไม่ว่าจะเป็นหัวหมอนครับใช้สวิตช์แบบไฟฟ้านะฮะไว้ให้ระบบแอร์ครับเป็นแอร์ราวนะฮะ1ท่อน 2 ท่อนนะฮะนี่ครับตรงตัวเลยนะฮะตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่ครับจะขึ้นไปนั่งนะครับสำหรับรถนะฮะโฟล์คคาราเวลคันนี้อ่ะมานะครับอู้เสียงดีเซลนะเสียงเงียบมากเลย นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดรองเท้านะฮะตัวนี้นะฮะนี่ ตัวที่รองเท้าเนี่ยสามารถดึงออกมาได้นะฮะปรับเอนนอนได้สบายเลยนะฮะสำหรับคนที่อยากจะได้นะฮะรถ VIP VIP แบบนี้สวิตช์ปรับนะครับตัวพนักพิงหลังหัวหมอนครับตัวด้านหลังครับอยู่ตรงด้านนี้เลยนี่ครับมาให้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเบาะแถวคู่หน้าที่พี่อึ่งนั่งอยู่ หรือว่าเบาะแถวคู่หลังนะครับผมนี่แถวคู่หลังนะครับเดี๋ยวพี่อึ่งพาไปดูนะฮะแถวคู่หลังนะครับ นี่เลยแถวคู่หลังนะฮะตัวนี้เบาะปรับเอนก็แยกนะฮะแยกคู่นี้เลยนะฮะแยกกันเลยนะฮะนี่ครับตัวพนักพิงหลังตัวหัวหมอนตัวดันหลังนะครับผมปรับเอนได้ระบบแอร์ครับอยู่ด้านบนตรงตัวพอดีเลยนะฮะใครที่ชื่นชอบราคา 619,000 บาท แต่ได้รถ VIP เครื่องยนต์ดีเซลแบบนี้ความประหยัดมาละเต็ง1 2ครับได้ราคาที่เบามากๆเลย ถ้าเป็นโตโยต้านะตัวนี้นะฮะราคายังอยู่ที่ 700,000 กว่าบาทเลย ลองยกหูขึ้นมาโทรดูครับ ว่าราคาไหนที่คุณพึงพอใจขายได้ขายครับเอาเดี๋ยวเพื่อนพาไปดูด้านท้ายครับ ว่าเป็นเช่นไรครับผมมาด้านท้ายนะฮะ ด้านท้ายของเขานะฮะตัวนี้นะครับผมก็มาพร้อมกับกล้องถอยหลังที่ลูกค้าเนี่ยใส่หน้าจอแบบ Android มาให้นี่ครับกล้องถอยหลังนะครับผมมาให้เรียบร้อยด้านข้างเขาเขียนว่า Volks Caravelle TDI ครับย่อมาจากเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองอ่ะขึ้นมาครับนี่ด้านท้ายนะฮะของตัวคันนี้นะครับผมที่ลูกค้าเนี่ยทำมาให้เรียบร้อย ถือว่างานเรียบร้อยดีมากๆนะครับผมหัวนุ่งหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดไม่มีขยับซีลรอยแนวยางครับหรือว่าขอบยางครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับผมสภาพถือว่าโอเคมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวพี่เอิงครับพาไปดูห้องเครื่องไปดูครับว่าเครื่องจะแห้งขนาดไหนครับผมไปตามมาครับ มาครับมาดูที่ห้องเครื่องครับตอนนี้พี่เอิงยกเครื่องขึ้นมาเรียบร้อยหรือว่าเปิดฝากระโปรงขึ้นมาเรียบร้อยแล้วโอ้โหห้องเครื่องสวยงามมากครับนี่นะฮะคำบรรยายของพี่เอิงไม่เท่ากับนะฮะสองตาที่มองเห็นในภาพตอนนี้เลยนะฮะห้องเครื่องแห้งๆครับนะเครื่องนี่นะสตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยครับโอ้โหนี่ครับสติ๊กเกอร์ใต้ฝากระโปรงอยู่ครบแผงกันชนความร้อนอยู่ครบ standard เดิมๆหัวน็อตครับไม่มีขยับเขยื้อนไม่มีแกะไม่มีถอดนะฮะออกไปนะครับผมหัวน็อตแก้มขวาซ้าย standard ได้ standard เดิมๆไฟหน้าไม่อมเหลืองครับคันนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยและราคาอย่างพี่อึ่งเปิดไปนะฮะลองยกหูขึ้นมาโทรคุยกันดูครับว่านะฮะอยากได้ราคาเท่าไหร่แต่ตอนนี้พี่อึ่งเปิดไว้ 619,000 บาทนะฮะกับไมล์วิ่งมา 140,000 นะฮะรถปี 2011 จด 2014 มือเดียวออกห้างป้ายแดงพกคู่มือกุญแจสำรองครบเลยนะครับผมอย่าลืมครับเข้าไปกดติดตามนะฮะหรือว่ากดกระดิ่งไว้นะครับผมหรือว่าแชร์พี่อึ่งด้วยนะครับตอนนี้พี่อึ่งทำช่องใหม่นะครับผมนะฮะก็อยากให้ทุกคนนะเข้ามาติดตามนะมาดูรถนะฮะกับพี่อึ่งเยอะๆครับว่ามีรถอะไรบ้างแล้วพี่อึ่งนะฮะจะเอารถอะไรขึ้นมารีวิวบ้างครับวันนี้พี่อึ่งลาไปก่อนครับสวัสดีครับ